นี่คือทีมงานมิตรสหาย
เทียนดับดับยังเทียนดับ
การอยู่เวรนะคะ วันนี้เจ็ดวันอันตรายวันสุดท้าย
สวัสดีครับ เอฟ ซี ทุกท่านที่ติดตาม YouTube ในช่องฐานมิตรสหายนะ วันนี้ นำโดยส่วนหนึ่งฐานมิตรสหาย นำคณะลูกทีม นำคณะลูกทีมมาออกวสี่เขตกันนะครับเลียบทางรถไฟบางขุนนท์ สองศูนย์นะครับสองศูนย์หัวหน้ากำลังพล สองศูนย์หัวหน้ากำลังพล นะครับมาออกเหตุมาออกเหตุ ยังอยู่ในช่วงเจ็ดวันอันตรายอยู่นะครับยังอยู่ในช่วงเจ็ดวันอันตรายอยู่ มาร่วมกับอะไรนะทวีสองเก้าใช่ไหมครับพี่ออส มาร่วมกับทวีสองเก้า เอาใช้มิตรสหายสามศูนย์ มิตรสหายสามศูนย์ นี่เด็กๆมาร่วมวสี่กัน
ใส่ชุดเต็ม ตัวอะไรวะ แค่หัวเดียวอะไรวะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพาไปชมรถบลขบลข พาชมรถบลขอุปกรณ์เตรียมความพร้อม
ตอนนี้วิ่งไปแล้วหนึ่งเคส
เราไปมาแล้วหนึ่งเคสนะครับ เคส เคส
หลัง
เคสบางพัด
หันหลังหน่อย
เคสบางพัด
ไป ไม่มีไฟ
นี่ครับรถบลขของเรานะครับ
มองไม่เห็นอะไรนะ มองไม่เห็น
เปิดแสงหน่อย เปิดไฟฉาย เปิดไฟฉายหน่อย นี่นะครับรถบลขของเราเราเป็นอปพลบางกอกน้อยด้วยนะครับ เราเป็นอปพลบางกอกน้อยด้วยฐานมิตรสหาย ของประชาชน ฐานมิตรสหายนะครับ ฐานมิตรสหาย ฐานมิตรสหายอปพลบางกอกน้อยด้วยนะครับ เจอคันนี้ที่ไหนเรียกใช้บริการได้นะครับ แต่ เราเน้นให้เรียกหนึ่งเก้าเก้านะครับดับเพลิงและกู้ภัยในเขตตลิ่งชันฝั่งธนนะครับในเขตตลิ่งชันฝั่งธน ฝั่งพระนคร นะครับ เรียกใช้บริการของเราได้ เราเป็นดับเพลิงภาคประชาชนนะครับฐานมิตรสหาย เดี๋ยวพาไปดูอุปกรณ์ข้างหลังรถนะครับ ครับไฟส่องสว่าง ส่องสว่างอันนี้สายดูด อันนี้สายดูดดับเพลิง อันนี้ อันนี้ทั้งคัน ทั้งคันทุนทุนของ สองศูนย์นะครับ บอลครับสองศูนย์บอลเป็นหัวหน้ากำลังพล เดี๋ยวค่อยๆเปิดให้ดูนะครับ อ่าเรามีเครื่องตัวใหญ่ หนึ่งตัว นะครับตัวเล็กหนึ่งตัว ตัวเล็กหนึ่งตัว นะครับ สายยางสามหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเส้นนะครับ สิบเส้น มีชุดดับเพลิงภายในอาคารสองชุดนะครับ มีชุดดับเพลิงภายในอาคารสองชุดแล้วก็ชุด เอ ซี บี เอ สองชุด ตอนนี้ ตอนนี้ใครจะสนับสนุน ฐานเรานะครับฐานเรา คือฐานเรายังขาดอุปกรณ์ อุปกรณ์อีกเยอะครับอีกเยอะครับใครสนใจมา ร่วมบริจาค ให้ทางฐานมิตรสหายได้นะครับดูตามใน